ขายจะขาย เป็นแม่ค้าขายเต็นท์วันนี้ เต็นท์นี้ขายลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขายถูกๆอย่างนี้ต้องมีคนมาซื้อแน่ๆ นี่เต็นท์นี้เต็นท์นี้เต็นท์นี้ ทั้งเล็กทั้งเบาขนย้ายง่าย อันนี้ลดไปเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขายไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปสิ มีอีกอันมีอีกอัน เต็นท์นี้ดีสุดๆ กางก็ง่าย เล็กกระทัดรัด ใส่ท้ายรถก็พกไปได้แล้ว มีประตูด้วย อันนี้ลดไปเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขายถูกมันให้เปล่าเลยนะเนี่ย จุ๊ๆแต่อย่าไปบอกใครนะ ลดเยอะขนาดเนี้ย บวกราคาเพิ่มไว้แล้ว ขนาดลดเยอะอย่างเงี้ย ยังกำไรเพียบเพียบฮะ ตรงนั้นมีเต็นท์ของใครอะท่าทางไม่มีเจ้าของ โห เต็นท์ใครอะสวยสวย สีชมพูหวานแหวว ไม่มีคนอยู่ ไม่มีเจ้าของด้วย อืม ถ้าเอาไปขายต้องขายดีแน่ๆเลยอะเอาไงดีนะ เอาไงดีนะ ขโมยไปขายเลยดีกว่า นี่เต็นท์ใครไม่รู้ เต็นท์ใครไม่รู้
เก็บฟืนมาก่อไฟ อุ๊ยเท่านี้กำลังดีละ วันนี้จะทำหมูกระทะ กิน ออกมาตั้งแคมป์บรรยากาศสดใส เหมาะกับการกินหมูกระทะจริงๆ โห นี่ก็ได้ฟืนมาเยอะละ กลับไปก่อไฟทำหมูกระทะกินเลยดีกว่า เต็นท์เต็นท์เต็นท์อยู่ไหนเนี่ย เราว่าเรากางเต็นท์ไว้ตรงนี้นี่นะ ฮะ เต็นท์หาย แล้วคืนนี้เราจะนอนยังไงล่ะเนี่ย หมูกระทะหมูกระทะก็ไม่ต้องกินแล้ว โยนฟืนทิ้งเลยดีกว่า
นี่เต็นท์ใหม่ได้มาฟรี ลดไปเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็กำไร โอ้ อะไรเนี่ย
โอ๊ยป้าคะ ขอโทษค่ะ หนูปาเองค่ะ
นี่เธอจะฆ่าฉันหรือยังไงเนี่ย อยู่ๆก็ปาไม้จะมาโดนหัวฉันเนี่ย
เปล่าค่ะป้าหนูขอโทษคือ พอดีเต็นท์หนูหายค่ะ อยู่ตรงนั้นน่ะ หนูกางไว้ตรงนั้นแล้วมันก็หายไป หนูเลยโมโห โยนทิ้งค่ะ อ้าว แล้วนี่ป้าทำอะไรเหรอคะ
เอ้า เต็นท์หนูหายเหรอเออเออเออ ป้าขายเต็นท์น่ะ แถวนี้แหละ ป้าเป็นคนขายเต็นท์อยู่แถวนี้แหละ เฮ้ย จะให้รู้ไม่ได้ว่าเราขโมยเต็นท์เขามา
โห ป้าขายเต็นท์เหรอคะ ดีจังเลยพอดีหนูไม่มีเต็นท์นอนคืนนี้ ไม่รู้ตัวอะไรเอาเต็นท์หนูไป ป้าขายเต็นท์ยังไงเหรอคะ
โห แถวเนี้ยสัตว์ป่าเยอะ สงสัยโดนฆ่าไปแล้วล่ะ นี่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 มาดูเต็นท์ป้า เต็นท์ป้าคุณภาพดี แข็งแรงทนทาน ไม่มีตัวอะไรมาฆ่าไปง่ายๆ อันนี้นะเป็นหลัง limited ของร้านป้าเลย ขายลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เหรอคะ
กว้างขวางใหญ่โต เข้ามาดูข้างในก่อน เข้ามาดูข้างในก่อน นี่สำหรับเต็นท์ใหญ่เต็นท์นี้นะจ๊ะเห็นไหม มีหน้าต่างรอบด้านเลย ข้างหน้านี่รูดซิปปิดได้ก็เป็นมุงลวดนะ หนูนั่งในนี้หนูนอนในเนี้ยหนูก็จะเห็นวิวทิวทัศน์กวางควายป่าเสือสิงเดินรอบๆเต็นท์เราจะเห็นหมดเลยที่สำคัญหลังคาสลูปเป็นมุงลวดมองขึ้นไปเห็นไหมเห็นต้นไม้บรรยากาศดี
เห็นค่ะ
นี่ไงคะไม่เห็นเหรอคะต้นไม้เนี่ยค่ะ
เห็นค่ะ
เออแล้วพอตอนกลางคืนเราดูดาวได้แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากเปิดเอาข้างบนไว้ ปิดทึบก็ได้
ค่ะ ทำยังไงเหรอคะ
มีซิปรูดข้างบนค่ะถ้ารูดซิปปุ๊บก็ปิดทึบเลยตรงนี้ก็ปิดทึบได้หมดเลยนะ
เหรอคะ
ล้อมรอบเนี่ย
โห เต็นท์ป้านี่น่าสนใจดีนะคะเนี่ย แต่ว่าเท่าไหร่เหรอคะ
เต็นท์นี้นะลดราคาแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจากเต็นท์ละ สองหมื่น เหลือ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น
หนึ่งหมื่นบาท
ถูกใช่ไหมล่ะถูกจนตกใจเลยถ้าเอาตอนนี้ป้าไปกางให้เดี๋ยวนี้เลย
ไม่เอาค่ะ หนูไม่มีตังค์เยอะขนาดนั้นหรอกค่ะป้า
เอ้าไม่มีตังค์เลยเนี่ยอุตส่าห์โฆษณาตั้งนานออกไปออกไปออกไปถ้าไม่มีตังค์ไปดูเต็นท์ตัวอื่นไปไปออกจากเต็นท์นี้ไป
มีเต็นท์ไหนถูกๆไหมคะ
เจ้าถูกสุดเลยไหมล่ะ
เออไม่เป็นไรหรอกค่ะ
อ่ะไม่ถูกสุดอีกอ่ะมาเดี๋ยว
เอาแบบกลางๆ
เอากลางๆอ่ะมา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 ดูเต็นท์นี้
เอ๊ะป้าคะเต็นท์นี่สีเหมือนของหนูเลยค่ะ
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ของเธอหรอกเต็นท์ฉันขายฉันก็มีแบบหลายๆแบบดูเต็นท์นี่มาดูเต็นท์นี่นี่นี่ถูกที่สุดในร้านเลยลดตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อกี้บอกเต็นท์นั้นใหญ่ใช่ไหมเนี่ยเต็นท์เล็กๆถูกๆกระทัดรัดเหมาะกับเธอที่สุดเลย
ลองนะคะ ขอลองเข้านะคะ
เป็นไงสบายเลยใช่ไหมล่ะ
น่าจะนั่งท่านี้อะค่ะ
ฮะ
ถ้าจะนั่งท่านี้อะค่ะ
ทำไมล่ะเหมาะกับคนชอบนั่งหลับนะ
ไม่
โอ๊ยตายแล้วนี่เสียงแปะเธอทำเต็นท์ฉันขาดแล้วเนี่ย
เต็นท์อันนี้เท่าไหร่เหรอคะป้า
เต็นท์เนี้ยนะป้าลดไปเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สงสารกลัวคืนนี้จะไม่มีที่นอนเอาไปเลยร้อยเดียว
โหป้าแต่มันถูกก็จริงค่ะ แต่ว่าหนูคงนอนไม่ได้หรอก มีอันอื่นที่ใหญ่กว่านี้ได้ไหมคะ
อ่ะอ่ะใหญ่กว่านี้อีกโอ้เรื่องเยอะมาดูอันนี้อันนี้
เอ๊ะแต่อันนี้มันเหมือนของหนูมากเลยนะคะเนี่ย
โอ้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 เหมือนเหมือนอะไรกันมันของป้านี่อันที่เหมาะกับเราอ่ะมันอันนี้ใหญ่ขึ้นมาจากอันนี้นิดนึงราคาก็แพงขึ้นมานิดเดียวเราอ่ะซื้อได้อยู่แล้วลองไหมลองไหม
ป้าป้าคะ
ป้าอะไรล่ะฮะ
ไม่ หนูเข้าไปตรงเนี้ย หนูนอนนะคะ
ไป ไป
หนูนอนไม่ได
นอน้ตะแคงสินอนตะแคงนอนตะแคงเป็นไหม
อย่างนี้เหรอคะ แบบนี้หนูก็นอนไม่ได้
ไอ
โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูเราขอลองนอนใหม่นะคะ โอเคค่ะ เออ หนูว่านอนได้แต่ว่า มันมันสีเขียวอะค่ะหนูไม่ชอบเท่าไหร่เหรอคะอันเนี้ย
โอ้ยไม่ชอบสีเขียวอีกเรื่องมากจริงๆเลย อันเนี้ยสามร้อยบาทเท่านั้นแหละเอาไปนอนก่อนแม้แค่คืนเดียว
ไม่ไหวอะค่ะป้ามันไม่เหมาะกับสาวหวานๆอย่างหนูเลย
โอ้ยเอาอะไรของเธอเนี่ยอันนั้นใหญ่ไปอันนี้เล็กไปอันนี้สีไม่ถูกใจเรื่องมากจริงๆเลย
แต่ว่าแบบนี้เหมือนกับของหนูจริงๆนะคะหนูว่าหนูอะเหมาะกับเต็นท์อันนี้มากเลยค่ะดูนี่นะคะ โอ้โหพอเข้ามานั่งนะคะรู้สึกเหมือนกับหนูเข้ามานั่งในเต็นท์ตัวเองเลยค่ะ
โอ้ยคิดมากมันจะเป็นเต็นท์เธอได้ยังไงแต่อันเนี้ยรุ่นใหม่เลยนะเห็นสาวๆเขาก็ชอบกันป้าขายออกไปหลายเต็นท์ละอ่าถ้าชอบซื้อเต็นท์นี้ไปก็ได้ลดให้ไปเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามพัน เท่านั้น
โหตอนที่หนูซื้อรุ่นนี้มาเขาขายแค่พันห้าเองนะคะ
เอ้าเธอไปซื้อพันห้าที่ไหนเธอก็กลับไปซื้อร้านนั้นสิโอ้ยเรื่องมากเรื่องมากออกมาออกมาฉันจะหาลูกค้าคนอื่นแล้วออกมาออกมา
เดี๋ยวนะคะอ่ะแล้วสามพันมีอุปกรณ์อะไรให้หนูบ้างคะเดี๋ยวหนูซื้อก็ได้
อุปกรณ์เหรอเอ้ามีอะไรอ่ะจะไปรู้ได้ไงเนี่ย อุปกรณ์ทั้งหมดอยู่ในถุงเต็นท์นั่นแหละนั่นน่ะฉันให้หมดเลยทั้งเต็นท์ทั้งถุงเต็นท์น่ะ
อ๋อถุงเต็นท์อันนี้เหรอคะป้าเอ๊ะเหมือนของหนูเลยมีอะไรบ้างเนี่ย ป้าคะ เสื้อหนูค่ะนี่มันเสื้อหนูนี่นะ
ฮะตายตายแล้ว เสื้อหนงเสื้อหนูอะไรเสื้อลูกฉันใส่เอาไว้ลืมลืมเอาออก
แต่ดูนี่นะคะ
อะไร
เฌอแตมค่ะเสื้อตัวนี้ข้างหลังมีชื่อหนูเต็มๆค่ะ
ฮะมีชื่อเธอด้วยเหรอเฮ้ยตายแล้วแล้วแล้วเสื้อเธอมาอยู่ในถุงเต็นท์ฉันได้ยังไงเนี่ยฮะ
เพราะอันนี้คือเต็นท์หนูค่ะ
เต็นท์เธอก็ต้องอยู่ที่เธอสิมันจะอยู่ในร้านฉันได้ยังไงล่ะ
เพราะเธอขโมยเพราะป้าขโมยไงคะ
เปล่านะเปล่านะฉันไม่ได้ขโมยฉันไม่ได้ขโมยเต็นท์เธอเต็นท์เธอเต็นท์เธอเดินมาเองเอากลับไปเลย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 
เฮ้ย หนู เอากลับแน่ค่ะแต่ว่าหนูจะไปฟ้องตำรวจด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ฉันไม่ได้ขโมยเต็นท์เธออยู่ดีๆก็เดินมาหาเพื่อนเต็นท์ของฉันเนี่ยเต็นท์เธอบอกว่าเหงาอยู่คนเดียวอยากมีเพื่อนฉันไม่ได้ขโมยมันมาเอง
แต่ทำไมทำไมป้าถึงไม่บอกว่าไม่มีเพื่อนแบบมีเจ้าของแล้วเหรอคะเพราะเขาไม่มีเจ้าของป้าเอาเต็นท์หนูไปขายเฉยเลยหนูจะฟ้องตำรวจ
ไม่ใช่นะตอนแรกอะช้างป่ามันจะมาเอาเต็นท์เธอไป ป้าอุตส่าห์ไปแย่งมาจากช้างป่าให้
แล้วทำไมถึงไม่วางไว้ที่นั้นล่ะคะ
ก็เดี๋ยวช้างป่ามาเอาไปอีก
โอ๊ยหนูไม่สนแล้วค่ะหนูจะฟ้องตำรวจแล้วคุณตำรวจนะคะมาจับป้าขโมยเต็นท์เลยค่ะ
ตายแล้วฟ้องตำรวจฟ้องตำรวจจริงด้วยอยู่ไม่ได้แล้วหนีดีกว่าโอ้ยขนเต็นท์หนีดีกว่าโอ้ยมีหน้าขโมยของเขาเลย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ